อดัมพูดไทยคุณแปลเป็นอังกฤษ ใครตอบก่อนได้ก่อนครับ ข้อแรก 20 บาทง่ายๆครับ นั่นก็คือคำว่า ถนน
Street.
อะไรนะ
รถ
อะไรนะเมื่อกี้ได้อะอะไรนะเมื่อกี้บอก street ก็เลยแบบไม่ให้ แต่ถ้าควบกล้ำซอดอรอสตระสตระ street ก็จะให้ฮะ street
ติ
รับไปเลย100อ๋อไม่ใช่ 100ฮะ20 บาทครับ 20 บาทครับ โอ้โห ให้แค่ 20 บาทไม่ต้องให้ก็ได้นะฮะ อย่างนี้ฮะ แต่อันนี้ง่ายก่อนนะฮะ ข้อต่อไป 40 บาทแล้วนะฮะ 40 บาทกับคำที่ว่า กำไลข้อมือ
เออ ตายแล้วเด็กเด็กเด็กคนนี้อังกฤษตายแล้ว
แหวนก็บอกแหวน แหวน อันนั้น ring ring เด็กแว้นล่ะ moto punk แต่กำไลข้อมือคือ bracelet bracelet yeah bracelet ข้อต่อไปครับ 40 บาทกับคำที่ว่า หน้าม้า
แบงค์แบงค์
bangs ถูกต้องครับ ไม่ใช่ horse face bangs bangs ถูกต้องครับ หมวด 100 บาทมาแล้วนะ ต้องยกระดับแล้วนะครับ 100 บาทแล้วนะครับ ดังนั้นเรามาที่คำว่า กระดุม เดี๋ยวบอกใบ้ก่อนนะฮะ B ขึ้นต้นด้วย B
วัดชะวัดชะวัด
bottle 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 เป็นคำตอบที่ ผิดครับ bottle แปลว่าขวดนะฮะ แต่เมื่อกี้มาถูกทางแล้ว you're on the right track อะไรนะ
Button button.
เออ button ถูกต้องครับ button รับไปเลย 100 บาทครับ button คำว่ากระดุม button ออกเสียงได้สองแบบคือ button แบบชัดเป๊ะเวอร์ button หรือจะแบบบ้านๆคือ button เราพูดสิ button
Button.
เออ button หรือจะเป็นปุ่มแบบกดปุ่ม push the button เราพูดสิ push the button
Put the button.
แบบฝรั่งจ๋าเลยครับเมื่อกี้ button button โอเค ข้อสุดท้าย 100 บาท 100 บาท นิ้วเท้า นิ้วคือ finger อันนั้นนิ้ว แต่นิ้วเท้าล่ะ foot finger เป็นคำตอบที่ ผิด <laughs> นิ้วเท้าจริงๆ เรียกว่า toe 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 งั้นยังไปไม่ได้ครับ ยังไปไม่ได้ฮะ ต้องแจกเงินให้ได้คำที่ว่า คิ้ว
Eyebrow.
โอเค รับไปเลย eyebrows ถูกต้องครับ ขอบคุณมากเลยครับที่เล่นด้วยครับ Have a good day. บายบายครับ <laughs> สนุกไหม โอเค alright สุดยอดเลย <laughs> เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ